ฝันเห็นยายผู้ที่เพิ่นตายแล้วมันว่ากบอยู่เทิงเด้ออยู่เทิงเฮียนว่าจังซี่เลยนำขึ้นไปกะละมังกะบ่ใหญ่
นะยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่อ๋อลูกอีสานรัชนีมาแชร์รัชนีชาแนลนะครับตอนนี้เราอยู่กับคุณพี่คุณแม่ฝันแม่นคนหนึ่งนะครับเนี่ยได้ยินข่าวว่าฝันงวดที่แล้วก็ฝันแม่นงวดนี้ก็ฝันอีกนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์นิดนึงว่า ฝันเห็นอะไรยังไง อีกสักครู่อีกสักครู่ รอให้คุณแม่ นำผลไม้เก้าอย่างนะครับ มาถวายปู่องค์ดำแล้วนี่
ผู้ใดศรัทธาเพิ่นได้เบิดเลย
อืม
ศรัทธาผู้ใดเบิด
ได้หมดเนาะ
จ้า
เอาคุณแม่มาจากไหนครับนี่
ที่นี่แหละจ้า
อยู่นี่เลยบอกอยู่เอา
อยู่บ้านซามากี้นี่จ้า
ใช้มาเมื่อกี้เรานี่นะ
จ้า
ร้านบ้านอยู่ตรงไหน
นี่ซามาอยู่นี่ไหมจ้าร้านมันนี่ไหมค่ะ
อยู่ร้าน
อยู่ข้างๆบ้านอาจารย์
จ้าบ้าน
อยู่บ้านอาจารย์ที่ที่เราไปเช่าที่ผม
แม่นข้างๆกับ แม่นแม่น
เช่าที่จอดรถวันละสี่ร้อยนี่นะ
แม่นแม่นแม่น้
โอ อยู่ติดบ้านอาจารย์นี่เอง
จ้า จ้าจ้า
เป็นไงครับฝันว่ายังไงมั่ง
ก็ฝันว่าปู่ คือเครื่องรับเครื่องชื่อเนี่ยฝันว่ามีงูเข้าไปหอด หอดหอดท่านในหอดบ้านดอก แล้วก็เลี้ยวกลับมาเลี้ยวเบื้องหน้าแล้วก็เลี้ยวกลับมา
โอ้เข้าไปในเข้าไปในลานมันแล้วบ่
แม่นดำตัวดำเลยจังสีจ้าดำดำ
สีดำ โอ้โหแล้วก็เลย ได้โชคไหม
จ้า จ้าได้อยุตะวกะว่าได้หลายเนาะเฮาบ่ได้เจ็ดหาจ้า
ได้ตัวไหนได้ ได้เจ็ดห้าแล้วงวดนี้ฝันยัง
งานนี้ฝันว่าเขาอันเห็นกบ
กบ
จ้ามีผู้เฒ่าอัน เอาอันเอิ่นไปเอากบ
อืม
บ้านเพิ่นเพิ่นขุดกบครั้งแรกผู้ชายเอาให้
อืม
แล้วว่าที่นี่เพิ่นก็เลยว่าอั่น เอากบว่าซั่นเป็นกบไงโขงใหญ่ๆแหมเอาให้มันบาดนั้นแล้วเอาไปขังไว้วันนี้เอ้าผู้ใดเอากบไปใส่อยู่ข้างทั้งเฮียนนะว่าซั่นก็เลยวันฝันเห็นยายผู้ที่เพิ่นตายแล้วมันว่ากบอยู่เทิงเด้ออยู่เทิงเฮียนว่าจังซี่เลยนำขึ้นไปกะละมังกะบ่ใหญ่ดอก
อืม
กบเต็มเลยแม่จ้า
ก็ตีเป็นเลข
หน่อยสันมักศูนย์ ศูนย์ศูนย์เก้ากับศูนย์เก้าห้านี่ล่ะจ้า
ศูนย์เก้าห้า
จ้า
ศูนย์เก้า
จ้า
ถ้าถ้าเจอฝันเห็นผีก็ศูนย์เนาะ
แม่นผู้เฒ่านำเด้
กบนี่ กบนี่ตีเป็นอะไร
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าสี่เด้
นี่กบ
บัดคนตายก็ศูนย์
ศูนย์สี่บ่เอ้าผมก็ตรงกับเลขอาจารย์เนี่ย
ผู้เฒ่า ศูนย์เก้าสี่นี่มักแม่น
ศูนย์เก้าสี่อืม
ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าห้า
ครับ เอ้าเป็นผมเอ้าอยู่บ้านใกล้ๆเองเนาะฝันครั้งแรกผมเคยฝันเคยฝันไหม
มักไง จ้า บ่เคยฝันจักเที่ยบ่เคยฝันจังสี่จักเที่ยครั้งแรกเลย
ไม่เคยฝันเลย อืม ที่ฝันถูกเจ็ดห้านี่คือฝันเห็นงูใหญ่เข้าเลื่อยเข้าไปหาในลานมัน
ฝัน แม่นสงสัยปู่เพิ่นเข้าไปเอิ้นมาเอาโซ่มาอีหลาก็สิว่าแตะเนาะบ่มาบ่บ่บ่ได้เนาะเพิ่นจักเที่ย
<laughs> เอ อต้องมา
สิซื้อยามใดก็มีแตาอั้น
แล้วได้อะไรมาไหว้ท่านนี่ผลไม้เก้าอย่าง
จ้า
โอ้งวดนี้ก็ฝันแล้ว
จ้าจ้าจ้า
ฝันเห็น กบ
ครบแม่น
กบกับคนตายหรือว่าคนตายเอากบไปให้
คน คนครั้งแรกคนผู้ชายเอาให้
อืม
บ้านบ้านก็เลยว่าเอ้ากบก็ขังไว้นี่ไปใส่ก็เลยขึ้นไปบนบ้าน บ้านเลยย้ายย้ายเฒ่านี่เพิ่นตายแล้ว คนตายบ่มองหน้าเด้
อืม
บ่มองหน้าเฮาเด้
อืม
นี่ตะวานี่อยู่กะละมังกะละมังกับซ้ำนี่ล่ะแต่ว่ากบเต็มเลย
อืมใหญ่ๆ โอ้ แต่ว่าคนคนตายคนนี้ไม่ไม่ได้มองเรา
ก็เลยว่า แม่น
อืมหันหน้าหันหลังหนีเลย
แม่นแต่ว่ายกยกยื่นอันนี้ให้
ยกยกนี่ให้เลยยกกระมัง
แม่น
ยกกระมังกบให้
แม่น
กบก็เต็มกระมัง
แม่น
อืมตีเป็น
มักศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
แม่น
สี่เก้าศูนย์เนี่ยเนาะ
แม่อยู่บ้านเลขที่อย่างจ้ะ
แม่น
อืม
แม่
หนึ่งสี่แปดจ้ะ
ร้านมันน่ะหนึ่งสี่แปดบ่
หนึ่งสี่แปด
แม่นหนึ่งสี่แปด
เอ้า บ้านเลขที่หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปดจ้ะ
เอามีอะไรก็มาเล่าใหม่ดิครับถ้ามีความฝันใหม่
จ้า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 
<laughs> เอา
บ่เคยฝันจักเสียตาพัดเพิ่นตั้งตั้ง
เนาะ อันนี้เดินมาได้เนาะ
แม่นจ้า
<laughs> มาใกล้ๆเดี๋ยวอยู่ติดร้านก๋วยเตี๋ยว
จ้า จ้าจ้า
อาจารย์นอตตี้นะครับ ที่ไปเช่า ที่อาจารย์นอตตี้ไปเช่าลานเพื่อที่ให้ เอฟ ซี ไปจอดนั่นแหละ
ไม่แน่รอบนี้อาจจะสามตัวตรง
นะ เอานะครับ ก็ถือว่าช่วยกันไปเนาะแม่แม่เนาะคุณแม่ชื่ออะไรครับ แม่สังวรแม่สังวรไหนไม่จุดธูปไว้แล้วบ่ ไม่จุดธูปไว้สักอันบ่
ถูกตัวเลขอ่ะ
เออ จุดนี้โอ้เผื่อได้โชคเผื่อได้โชค อ่าเดี๋ยวให้คุณแม่จับรูปธูปตัวเลข สักอัน
ตัวมีโศกเนาะ
อ่าเผื่อมีโชคจับแล้วครับมา มาไปลุ้นลุ้นลุ้น
จ้าถ้ามันจะประมาณหก
ก็ตีเป็น
ค่ะ
หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า
เลขที่ออกตัวเก้าวะ
สงสัยแม่
เนาะศูนย์อันเก้าห้า
เก้าห้า
สามไหม
อืม
มาที่ออกงวดนี้เพราะเนาะ
อืม
ออกให้กับไข่เนาะ ใส่ปีใหม่
โอ้บ่บ่ทันใดตัวใดค่ะแม่
ตายเพิ่นก็เป็นแม่ยิ่งจ้ะ
เอ๊ะมีงบอยู่หมื่นหนึ่งจะซื้อตัวไหนดีเนาะวันนี้เนาะ
ฮะลูกมือนั่นเหรอพี่เหรอ
มาแล้วมาแล้วเอายกมือทุ่มหัวก่อนเอามาปู่เอ้ยนะสาธุเด้อปู่เด้อเอา งวดนี้
ออกใส่ปีใหม่เนาะ
โอ้จุดทีเดียวจุดทีเดียว
อุ้ยไม่ไวแท้ ปักใส่ผลไม้
ไม่เป็นพักใส่ผลไม้เจ้าของกัน
มาพุ่นเนาะ
อืมแม่มาไปไปไปตื่น
พากันเสียสารให้นี่เด้อ
ตื่น ตื่นเต้นเหมือนกันแน่นอนเนาะ ได้ถูกหวยครั้งแรก
เออ
อ่ะปลูกไปกันเลย
เฮ้ยมันมาแล้วอะ
อุ้ยมาเลยก้าวมาเลย
หืมจะจะตรงกับความฝันของคุณแม่หรือเปล่า
ก้าวมาเลยนั่น
เอาคือเร็วเถอะเนาะ
เร็ว ก้าวจริงๆ คุณแม่สังสังเวียนสังวร
สังวรจ้ะ
แม่สังวร
จ้ะบ่เคยฝัน
อุ้ยระวังมันกิ้งลงเด้อนั่นเด้อ
เตี่ย
เลขทูปของคุณแม่
เก้าจริงๆ
เก้าแน่นอน
คุณแม่ตีเก้า
เก้าศูนย์สี่แม่
ศูนย์สี่ เอา
อืม
เก้าศูนย์สี่เก้าสี่
ถ้าเก้าก็มาจริงๆนะครับ
โอ้เก่าอีหลีล่ะ
เก้าจริงๆครับ รถเราร้องนี่แหละครับ
ทะเบียนเนี่ย
ห้าสี่สองยังวะ
ห้าสี่สอง
อืม
รถร้องทุกวันนะมะเนี่ย
เนาะ ที่สองกับว่าเนี่ย
ตรงกับ ของอาจารย์เลย
ร้องนี่แหละ
โอ้ยมางามแท้
มีสี่เอาสี่มาสองตัวเลย
เสียงรถผมจะร้องหน่อยครับด้วยป้ายทะเบียนก็
เพราะว่า
ห้าสี่สอง
คนฝัน
โอ้สวยงามมากครับสี่
อาดเนาะงามงามงาม โอ้
สวยๆนะเก้า
สาธุเด้อ
ยให้โชคให้ลาภสาธุใส่ปีใหม่เด้อปู่เด้อ
อืม
โอ้ ได้คือความฝันเลยเนาะ
อืมตรงความฝันนั่นนี่เก้าสี่ศูนย์เนาะแกเฮ้ยแกตีเป็นเก้าศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์นะครับเนี่ยคุณแม่
คุณแม่ตีความฝันเก้าศูนย์
แต่ว่าอาจจะให้เราเก้าสี่สี่มาเลยเด้องวดนี้ สาธุครับ
เก้านี่อาจจะเป็นหกก็ได้เป็นศูนย์ก็ได้นะคะ
โอ้
นะ เฮงๆมันหมาในแม่เด้องวดนี้เอา
จ้าจ้าจ้าคือกันคือกันเด้อคือกันคือกัน
ขอบคุณมากครับเอานะสุดยอดเอาขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
จ้าจ้า
สวัสดีครับ